สวัสดีครับ นี่นะครับ มาเที่ยว หัวลำโพงนะครับ วันนี้ก็มาดูขบวนรถไฟนะฮะ ขบวนสั้นจังกี่ตู้หนึ่ง สองสามสี่ตู้ พอดีมีโอกาสมาส่งงานที่ตลาดโบเบนะ ก็เลย ใกล้ๆกับหัวลำโพงก็เลย ถ่าย คลิปเล่นๆนะครับ สมัยก่อนผมก็เคยนั่งรถไฟนะ เดินทางจากหัวลำโพงไปลง อำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีนะ ผมก็นั่งรถไฟสมัยก่อน แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันทันสมัยแล้วผมก็เลย นั่งรถทัวร์บ้าง นั่งเครื่องบินบ้างนะ เครื่องบินก็เดินทาง ใช้เวลาแป๊บเดียว นั่งรถทัวร์ก็ทั้งคืนนะ เช้า ถึงจะถึงอุบลราชธานี ข้ามด่านช่องเม็ก พอดีนะครับ เดินมาเที่ยวก็เจอไก่พี่เขาเลี้ยงไก่กันเยอะเลย นี่ก็ไปชนแถวบ่อนบางบอนเหมือนกันนะ เลี้ยงเยอะอยู่ พม่าทั้งนั้นเลยนะ ไก่ นกพิราบ ปล่อยวิ่งลู่อยู่นะครับ เดินหาอะไรกินเล่นๆดีกว่านะครับ นี่ก็ อะไรวะ ไข่ปิ้งปลาดุกย่าง หมูย่าง หิวข้าวเลย
เอาอะไรจ๊ะ เอายังเนาะ
อันนี้ ชิ้นกี่บาทเนี่ย
50กับ40เอาเท่าไหร่
อ๋อ
อันนี้เอาไป40ก็ได้นี่ ไปดิเนาะ
ครับมีข้าวเหนียววะ
มีอาจจะคุ้ม ข้าวเหนียวจะคุ้ม
สามห่อก็ได้
ตำเอายังบ่
อืม
ส้มตำบ่
บอครับ
มีลาบหมูมีซุปบักหมี่มีซุปหน่อไม้แกงอันนี้บ่
ไข่
กับไม้ละ20 บาทเอาโลด
เอาไม้หนึ่ง เอาไม้หนึ่ง ซื้อไปฝากแฟนสักไม้หนึ่ง กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลย หมูย่าง ไปแล้วนะครับ ส่งงานต่อนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ มีโอกาสหน้าเดี๋ยวมาเที่ยว ที่นี่ใหม่นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน เข้าหน้าฝนแล้ว